แต่แล้วครับก็สวัสดีด้วยนะครับนี่ก็เป็น Blade Kitten นะครับนี่ก็เป็น part ต่อนะจากครั้งที่แล้วนะติดเอาไว้กับตรงนั้นนะครับ part นี้ก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับก็มาต่อเลยครับ part นี้รู้สึกจะเร็วนะครับเนี่ยในการโหลดนะเนี่ย รีบวิ่งครับ โอ้ยตั้งจากเราเจอปีศาจยักษ์ครับโอ้ยปีศาจอะไรไม่รู้ครับรีบไปดีกว่าครับเชื่อผมเถอะครับ อย่าบังนะครับโอ้โหรูปตัวนี้ไม่มีการบังครับบังไปไม่มีประโยชน์ครับ โดดไปเลยครับ ดูแล้วครับ ยังไงพวกนี้มันยิงเขาไม่ทันหรอกครับเดี๋ยวโดนนี่กวาดไปเดี๋ยวก็ตายเองครับ เนี่ยโดดข้ามๆไปก็จบครับโอ้ ตัวระดับนี้ครับแค่โดดๆข้ามๆไปครับ ชิวๆไปครับไม่ได้ยากอะไรครับ ทำไปอย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องรีบครับเพราะว่า รีบไปไม่มีประโยชน์ครับ เราก็วิ่งไปไกลพอตัวแล้วเราก็ไม่ต้องรีบครับเอ้า อะไรตายด้วยเรื่องอะไร อะไรวะ อยู่ดีก็ตายไปเฉยๆเลย เอ้า อะไรวะโอ้งง อ๋อไม่ได้ตายครับอยู่ดีก็เหมือนบั๊กอะครับ ติดบั๊กติดโปรไงไม่รู้แล้วครับ อะไรวะ ตายปุ๊บมาอยู่ตรงนี้ต่อ แล้วก็งงเอ้า อะไร มันคืออะไรครับโอ้ อ๋อครับเป็นอย่างกับว่าเราเริ่มใหม่ครับแต่ว่า เรามาถึงตรงนี้แล้วครับก็เลยไม่ต้องเริ่มใหม่ครับแล้วก็รอครับ ก็ไม่รู้ทำไมเนี่ย คือเรามาอยู่ตรงเซฟตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าตรงนั้นมันเริ่มตรงใหม่เลยนะครับเราก็รอครับ ถ้าให้ถ่ายนะนั่นมาไหม ดูจากลักษณะแล้วน่าจะใช่นะครับ เมื่อถ้าไม่ใช่เราก็จะรีใหม่นะครับ เอา ติดเอาทำไมมุมมองเป็นอย่างนี้ อ๋อใช่แล้วครับ เอาไปครับ โอ้ เป็นมุมมองงงๆครับ งงมากครับงงแบบสุดๆแล้วครับ อ๋อมันมีกับดักด้วยครับไม่น่าทำไมถึงไปไม่ได้ครับเราโดนกับดักนี่เองครับ เราไปอย่างช้าๆครับต้องโดดเดียวครับด่านนี้ครับไม่ต้องทำอะไรครับ หน้าที่เราก็คือโดดอย่างเดียวครับ ครับโดดครับเอ้า โอ้ติดโอ้ไม่เป็นไรครับติดก็โชคดีไป ครับมาครับตอนนี้เราก็ต้อง สู้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเราจะสู้โอ้โห มันตบทีเดียวแทบตายครับ โอ้โหมันตบน่ากลัวมากโอ้โห โอ้โหตายเลย มันตบสองทีตายเลยครับ พอแล้วเข้าใจแล้วครับตอนนี้ต้อง หลบไปอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้ยตอนนี้ต้องหลบเราต้องรอกลางครับ โอ้ใช่ครับรอกลางโอ้ยเกือบไป แต่ตอนนี้ต้องหลบริมซ้ายครับ เป็นเหมือนการหลบแหละครับหลบหลีกไปเรื่อยๆครับ แต่ตัวนี้เราก็ต้องฟันในพวกที่มันเขาเรียก ตัวเสือกครับนั่นแหละครับนะครับ มันก็จะทำลายเราไปเรื่อยๆแหละครับ เพียงแค่รอจังหวะเท่านั้นแหละครับ ดูจากลักษณะแล้วก็รอจังหวะริมซ้ายไปก่อนครับ เพราะมันจะไปทำลายกลางครับโอ้ อะไรกันเนี่ย เต็มเต็มเลยโอ้โหอะไรวะเราไปอยู่กลางมันเสือกไม่อยู่กลาง ไอชิปหาย โอ้อะไรกันเนี่ย ทุบทีเดียวแหลกครับ ครับหลบครับ ลงมาเลยครับ ฟันไอ้พวกที่ตัวเสือกตัวจี้ครับตัวจู้จี้ครับครับอ๋อถ้าจะไปถ่ายนี่คือเราต้องหลบจากลักษณะนะครับ ก็คือตอนแรกเรามาทางนี้น่าจะมาทางด้านซ้ายแทนนะครับ อยู่กลางก่อนครับ จะได้หลบทัน ครับดูครับมันจะตบทางนี้แล้วก็หลบมาทางนี้ครับ นั่นแหละตบทางไหนแล้วหลบทางนั้นแหละครับ ครับมันจับมันลงได้แล้วก็ลงไปเลยครับ โอ้โห แค่สีเฉียวโอ้โหเฉียวไม่พอยังมีตัวเติมมาอีก โอ้โหเฉียวไม่พอมันยังจะเติมให้กูโดนอีก โอ้แล้วมองยิ่งมองไม่เห็นเข้าไปใหญ่เลยครับ หัวรอดครับโชคดีครับ ครับรอดแล้วครับโอ้ยเอาติดเฉยเลย โอ้โหติดทีมันตีตามเลยครับ ผมต้องรีบวิ่งเลยครับโอ้ยติดอย่างนี้ไม่ได้ครับ ติดทีนี่มีติดตามเลยครับโอ้โห วิ่งครับโอ้ยมีระเบิดด้วยโอ้ย ไม่ไหวครับไม่ไหว ตอนนี้เล่นไม่ไหวแน่เลยครับโอ้โหมันตามไม่หยุด อ้าวหยุดแล้วครับ
Hi there.
ครับจบแล้วครับ chapter นี้จบง่ายครับ เนื่องจากก็จบกันเท่านี้แล้วก็ขอติดเอาไว้เท่านี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ